ของอร่อยเยาวราชที่จะซื้อประจำ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เฮียจะพามาซื้อของที่เยาวราชนะ ของไหว้เจ้า วันนี้เฮียจะพาไปแนะนำร้านที่ว่าซื้อแล้ว ได้ของดีของอร่อย เอาขึ้นโต๊ะไหว้นะฮะ มาวันนี้เฮียพามา ซื้อของที่เยาวราชของไหว้นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้มีร้านไหนบ้างเดี๋ยวค่อยๆว่ากันทีละร้านเลย ก็ปีเวลาไหว้ตรุษจีนศาสตร์จีนอะไรนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาอาศัยซื้อที่เนี่ย บางปีก็ทำนะฮะแต่ปีนี้ก็เราจะซื้อเอา เดี๋ยวเข้าไปดูนะว่าซื้ออะไรบ้าง มาเริ่มร้านแรกเลย ร้านแรกก็ เจ๊แดงนะฮะ อันนี้ที่เขามีของอร่อยค่อนข้างจะหลายอย่างแต่ว่าวันนี้เฮียมาเฮียมาซื้อ ลูกชิ้นกุ้งนะฮะ
ที่ซื้อเนี่ยพ่อรู้ป่ะ ทางบ้านเดี๋ยวก็มีมีคนกินแล้วค่ะ
ลูกชิ้นกุ้งขายไงเฮีย
กุ้งเอ่อมันมีกุ้งล้วนกุ้งล้วนโลละหกร้อยขีดละหกสิบนะครับ ถ้ากุ้งผสมปลากุ้งแห้วโลละสามร้อยแปดสิบ
เอากุ้งล้วนเอา กุ้งล้วนเอาเท่าไหร่โลหกร้อยเหรอเอาครึ่งโล
ครึ่งโล
นี่ร้านเจ๊แดงนะฮะเวลาเฮียมาก็จะมาซื้อลูกชิ้นกุ้งที่เนี่ยเอาไปไหว้ก็ชิ้นกุ้งที่อร่อยนะฮะ โลละหกร้อย มา ต่อกันร้านที่สองเลย ร้านกำหลงนะฮะ ก็คลิปเก่าๆเฮียก็มีถ่ายไปอยู่ว่าร้านกำหลงนี่เป็นร้านที่เฮียซื้อประจำ เอาวันนี้จะเอา ต้มผักที่มีหมูว่าอันไหนอันนี้ป่ะ
อันนี้มีหมูจ้ะ
ใช่ไหม อันนี้ถุงเท่าไหร่นะ
ห้าสิบจ้ะกับข้าว
เอาอันนี้สองถุง
จ้ะสองถุง
ก็ร้านกำหลงนี่ก็มีหลายอย่างนะฮะเห็นไหม มีพวก หมูลมควันอะไรอย่างเงี้ยลมควันแต่วันนี้เฮียมาเอาแค่ ต้มผักนี่นะฮะ ร้านกำหลง อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันยังมีอีกหลายร้านที่อยู่ข้างใน อันนี้ตามปากทางนี่ก็ได้มาสองอย่างแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างในต่อ ก็มาต่อร้านนี้นะฮะร้านเล่งหมวยนะฮะอาหารเจ ก็อันนี้เดี๋ยวจะมาเอา เอ่อต้มกะหล่ำนะฮะหรือเขาเรียกว่าขนาลุยอ่ะ อันนี้เนาะ มาเรามาต่อกันที่ร้านเฉินติมซำนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เอ๊ะไอ อะไรนะที่มันคล้ายๆแหกขึ้นอ่ะ
เออจอ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
สามตัวร้อย
อ่าเอามา
เอากี่ตัวคะ
หนึ่ง เอาเอามาหนึ่งแล้วก็อันนี้กล่องเท่าไหร่
อันนี้ร้อยสี่สิบบาท เอาหนึ่งร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาแล้วแต่หนึ่งร้อย แล้วเกี๊ยวซ่านี่ยังไงเนี่ย ก็อันนี้เฮียก็มาซื้ออยู่ประจำนะฮะร้านเฉินติ่มซำอันนี้นะฮะ ร้านก็มีหลายอย่างนะมีทั้งซาลาเปามีทั้งอะไรเงี้ย ซาลาเปาหมูไอไข่เค็มนี่ใบเท่าไหร่นะใบยี่ห้า
เอ่ออันนี้เป็นไข่นะคะ
ไม่ใช่ซาลาเปาอ่ะ
ซาลาเปาเหรอหนุ่นเนี่ย ซาลาเปามีหมูไข่เค็ม
เอา หมูใบอะไร
ยี่สิบบาท
เอาหมูกับหมูแดงเนี่ยเอามาอย่างละ
หมูแดงหมดค่ะเฮียมีแต่หมูสับ
เอาหมูสับเหรอเอามาสิบใบก็ได้
สิบใบนะคะ
ครับ
เฮียเอาอุ่นร้อนไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่จะไปจะไปไหว้
จ้า
ตรงข้ามเฉินติมซำก็อันนี้จะเป็นร้านลูกชิ้นหมูนะฮะ ขายไงครึ่งโล เอาครึ่งโล ร้านนี้เป็นร้านที่บ้านเฮียซื้อประจำนะฮะลูกชิ้นหมู อันนี้ ครึ่งโลเจ็ดสิบบาท
ครึ่งโลเจ็ดสิบบาทโลหนึ่งร้อยสี่สิบบาททำเอง สามารถเก็บในตู้เย็นได้สองอาทิตย์ที่จะไว้ได้ ปลาฟิตไม่ได้หมูฟิตได้
เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นหน่อยตรงนี้มันจะมีเขาเรียกไชเถาก๊วย ก็อยู่ตรงนู้นนะฮะวันนี้เฮียเขาขายเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องเดินไปดู มาละ ร้านนี้นะฮะ ใช้เฉาก๊วย เอา วันนี้ เดี๋ยวนะจำไม่ได้แล้วอกกล้วยเนี่ยอะไรนะ เอาเผือกสองไชเฉาก๊วยสอง กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายสอง ร้านนี้เนี่ยซื้อประจำนะฮะ ชื่อร้านกิจมงคลนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา ข้ามไปฝั่งนู้น ไปเอากระเพาะปลาก่อน ก็กระเพาะปลาเจ้าดังนะฮะ เฮียตกโต๊ะเดียว สมัยก่อนนี่ถ้าจะกินนี่ต้องรอนะฮะ ทีนี้เขาเอามาขายหน้าร้านแล้วตกโต๊ะเดียวไปเข้าไปซื้อกัน ซอยนี้เป็นซอยที่ตรงข้ามกับตลาดเก่านะฮะฉะนั้นก็ จะมีของขายค่อนข้างจะเยอะ มาละนี่อันนี้ก็มาซื้อร้านนี้นะฮะ จกโต๊ะเดียว เอา พ่อปลาสองสองชุด ครับ ก็ร้านประจำนะฮะร้านนี้ธรรมดาแล้วถ้าจะกินนี่ต้องรอค่อนข้างจะนานนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เขามาขายไว้หน้าร้านละ จกโต๊ะเดียวกับพ่อปลา
ของสี่เองค่ะช่วยเหลือคนพิการครับ
เออจะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปต่อข้างในอีกหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวดู อันนี้หมูขายไงฮะเนี่ย
จ้าตามช่างเนี่ยโลละแปดร้อยขีดละแปดครึ่งโลเป๊ะๆไหมถ้าครึ่งโลเป๊ะๆก็ไซส์น่าจะประมาณนี้ ลองดูลองดูนะ มันไม่ได้เจ๊ สี่ขีด
อ่าเอาชิ้นนั้นละ ก็ร้านนี้เขามีหลายอย่างนะฮะเจ๊ขายอะไรบ้างเนี่ย
สามร้อยกับสี่สิบมีใบปอผัดกระเพาะหมูตุ๋น มีหลอยหือฉ่ายปลาช่อนแล้วก็มีปลาตะเพียนต้มเค็ม มีโกโก้เค็มฉ่ายมีเผาะชุมฉ่ายมีขาหมูต้มถั่วมีเหมี่ยงตุ้ง อ่าคณะฉ่าย
แต่ร้านนี้เมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือหมูกรอบนะฮะ
เออ
อ๋อนะไม่ลำเอียงหรอก
สามสี่ถุงแป้งละ
อันนี้เป็นหมูกรอบนะฮะ
ปทุมนะ หลักแปะไว้แปะ
ก็โลแปดร้อย
ร้อยยี่สิบค่ะ โต้บักเก่าๆ อ่า อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราต่อเข้าไปข้างในหน่อย นี่ก็บอกว่า ส่ง ปรุงสำเร็จนะฮะ ตรงปลายทางตรงนี้มีอยู่อีกร้านหนึ่งนะฮะ
ซื้อตาม ธนาคารใช่ไหม เพื่อความปลอดภัยในการใช้บริการกรุณา
มี เปี๊ยะนะฮะ
เข้าใช้งานและสแกนหน้า
ปอเปี๊ยะขายไงเจ๊
อะไรคะ
ปอเปี๊ยะขายไง
ร้อยหนึ่งจ้ะกล่องละร้อย
เอาปอเปี๊ยะให้กล่อง
ไส้เถากล้วยก็อร่อยค่ะ ไส้เทา อย่างเดียวนะคะ
อันนี้ปอเปี๊ยะนะฮะ
อันนี้ใช้เถากล้วย
ก็ของมงคลที่ไหว้จีนนะฮะ ร้านเจ๊เกียวนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปก็เอาผลไม้แล้วเพราะว่าของไหว้น่า น่าจะพอแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลไม้ฝั่งนู้นเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะได้ย้อนกลับไปกัน ก็อันนี้เป็น
เป็นจ้าสี่ใบร้อยค่ะ
อันนี้เป็นร้านกุ้ยช่ายนะฮะกุ้ยช่ายร้านอะไรเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ร้านหมวยค่ะ
ร้านหมวยกุ้ยช่าย
ค่ะขอบคุณค่ะเฮียอร่อยมากๆนะคะแป้งบางไส้เยอะค่ะก็อะไรกัน
อ่ะมาขายของแป้งบางไส้เยอะ
ไม่ของเครื่อง
ร้านหมวย อ่ะโอเค ก็ได้ของน่าจะครบแล้ว ก็เดี๋ยวเหลือปลีกย่อยแล้วค่อยไปว่าอีกทีนึง นี่แวะกินร้านตีนะฮะ ก็เป็นลูกชิ้นแคะ ข้าวกับตลาดเก่าเยาวราชเนาะ ก็มีเป็นลูกชิ้นแคะนะฮะ มาโอเค <coughs> มาแล้วนะฮะ อันนี้ร้านตีนะฮะอยู่ตรงข้ามกับตลาดเก่า ก็วันนี้จะสั่งเป็น เย็นตาโฟแห้ง อ่ะมาดูหน้าตากันว่าตีโภชนา ตีลูกชิ้นปลาเป็นยังไง ก็ นะฮะ เป็นหมี่เส้นเล็กแห้งๆ หลังนี้ชอบกินเย็นตาโฟแห้งจังเลยไม่รู้เป็นไร โฟแห้งนะฮะ กินก๋วยเตี๋ยวแค่ร้านไหนถ้าไม่มีลูกชิ้นอย่างนี้ก็มันจะดูแปลกๆเฮียเป็นคนชอบ ลูกชิ้นแบบนี้มากเลย ปลาด้วย ดีเนาะ ป่ะก็ได้ของน่าจะครบแล้วกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เดี๋ยว ต้องลาตรงเนี้ย โอเคเนาะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย